สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำทำแค่ 3 อย่างนี้ตอนเช้าอายุจะยืนยาวนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยนะครับ มีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียตื่นเช้ามาไม่สดใสไม่อยากทำงานยังง่วงเหงาหาวนอนอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของตนเองเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะครับเป็นวิธีการปฏิบัติง่ายๆเลยครับ ตอนเช้าสามารถนำไปทำกันได้ทุกคนเลยนะครับ รับรองเลยว่าทำทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ รับรองเลยว่าจะรู้สึกเลยครับว่าสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ อยากรู้เคล็ดลับกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 ดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอนนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ หลายคนละเลยครับ เพราะว่าตอนที่เรานอนมาทั้งคืนนะครับ อาจจะ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ร่างกายไม่ได้รับน้ำเข้าไปเลยนะครับ ส่งผลทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำครับ ต้องบอกครับว่าร่างกายของเราส่วนประกอบหลักเลยนะครับ นั่นก็คือน้ำนั่นเอง 70% เป็นน้ำเลยนะครับ ดังนั้นถ้าร่างกายขาดน้ำก็จะทำให้เราไม่สดชื่นไม่สดใสนะครับ บางทีไปทำงานเลยโดยที่ไม่ได้ดื่มน้ำเลยแบบนี้อันนี้ไม่ได้ครับทำให้ร่างกายขาดน้ำดังนั้นแนะนำครับว่าหลังจากตื่นนอนขึ้นมานะครับ อาจจะแปรงฟันแล้วก็ได้ หรือว่ายังไม่แปรงก็ได้นะครับ ดื่มไปเลยครับน้ำ2แก้วนะครับ ประมาณสัก 400 มิลลิลิตรนะครับอาจจะ 3 แก้ว 4 แก้วนี้แล้วแต่ละคนนะครับ ตามที่สะดวกได้เลยครับการที่เราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายสดชื่นมากขึ้น เร่งการเผาผลาญนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยพร้อมในการที่จะทำงาน พร้อมที่จะไปเรียนอะไรต่างๆ ดังนั้นถ้าอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตื่นเช้ามาดื่มน้ำ2แก้วเลยครับข้อที่ 2 เดิน 30 นาทีตอนเช้านะครับ ข้อนี้เนี่ยอยากให้ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับ หลายคนที่เข้ามาถามนะครับว่ามีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะครับ จริงๆแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้มีโรคอะไรนะครับ เกิดจากการที่เราเนี่ยห่างหายจากการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวร่างกาย จนทำให้ร่างกายของเราทรุดโทรมนะครับทำให้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็เหนื่อยง่าย ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าตอนเช้าเนี่ยครับแบ่งเวลามาสัก 20-30 นาทีนะครับ แล้วก็เดินเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ เดินง่ายๆ เดินเบาๆเลยนะครับ ขอให้ได้อย่างน้อยเนี่ย30 นาทีนะครับทำทุกวันไปเรื่อยๆ รับรองเลยว่าอาการเหนื่อยอาการเพลียเนี่ยจะดีขึ้นมากๆเลย และจะให้ดีที่สุดเนี่ยแนะนำว่าให้โดนแดดตอนเช้าด้วยนะครับ ยิ่งตอนแดดอ่อนๆนะครับ7โมง8โมงแบบนี้แดดกำลังดีมากๆเลยนะครับ เมื่อร่างกายของเราโดนแดดนะครับ ร่างกายจะผลิตวิตามินดีขึ้นมาครับ วิตามินดีเนี่ยช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ยังช่วยให้กระดูกของเราเนี่ยไม่เป็นกระดูกพรุนหรือว่ากระดูกบางอีกด้วยนะครับ ดังนั้นอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ตอนเช้าตื่นมาดื่มน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มาเดินเลยครับ อย่างน้อย 30 นาที ถ้าโดนแดดด้วยก็จะยิ่งดีมากๆเลยครับ ข้อที่ 3 นั่งทำสมาธิตอนเช้านะครับ ข้อนี้ก็อยากจะแนะนำให้ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ ไม่ต้องถึงกับต้องนั่งขัดสมาธิแล้วก็หลับตานะครับ เราสามารถหาที่สงบสงบนะครับเสียงไม่ดังบริเวณไหนที่เรารู้สึกว่าสบายที่สุดเนี่ยนะครับ ลองไปนั่งดูแล้วก็อยู่กับตัวเองนะครับ อย่างน้อยเนี่ย5นาที 10 นาทีก็ได้ครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสงบลงนะครับ ลดความเครียดลงได้นะครับ แล้วก็จะช่วยในการที่จะวางแผนในการทำงานในวันนั้นนะครับ เพื่อทำให้เราเนี่ยนะครับทำงานไม่ผิดพลาด เพราะว่าเวลาเราทำงานผิดพลาด งานไม่มีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเครียด พอเครียดสะสมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีผลต่อร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายดื่มน้ำอะไรเสร็จแล้วอาจจะกินข้าวทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ลองนั่งสมาธินะครับ อยู่กับตัวเองประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นครับ สรุปนะครับ 3 อย่างที่หมออยากให้ทำตอนเช้านะครับ อันแรกเลยครับคือดื่มน้ำ2แก้วหลังตื่นนอนขึ้นมาครับ ข้อที่2นะครับให้เราเดิน 30 นาทีต่อวันโดนแดดด้วยยิ่งดีครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับให้นั่งทำสมาธิอย่างน้อย 5-10 นาทีในตอนเช้านะครับ แนะนำเลยว่าลองนำไปทำกันดูนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ลองนำไปทำกันดูทุกวันทุกวันเรื่อยๆนะครับ2อาทิตย์เนี่ยรู้เลยนะครับเห็นผลแน่นอนว่าร่างกายเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ อย่าลืมนำไปทำกันดูครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย